You're listening to Bangkok Bank SME อัปเดตเทรนด์ธุรกิจรอบโลก และโอกาสน่าลงทุนแบบ Exclusive ใน Fininsight ทุกวันจันทร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน Fininsight สัปดาห์นี้เกาะติดวิกฤตหนี้และความเสี่ยงผิดนัดชำระในกลุ่มประเทศ Emerging Market ที่ส่อแววลุกลามทั่วภูมิภาค รวมถึงสถานการณ์หนี้ของไทย
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการ Fininsight ทาง Bangkok Bank SME Podcast ครับ อยู่กับผมเสกสรรโตวิวัฒน์และคุณศิวกรมิตรสันติสุขจากทีม Investment Strategy จากบลจ.บัวหลวงครับ ในเช้าวันจันทร์แบบนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ในมุมมองของการวิเคราะห์ข้อมูล เรื่องการลงทุนธุรกิจนวัตกรรมเด่นๆจากรอบโลก รวมถึงกองทุนรวมที่น่าสนใจ หรือว่าเหตุการณ์สำคัญๆที่อาจจะกระทบกับการดำเนินธุรกิจหรือชีวิตของพวกเราครับเพื่อให้ผู้ฟังได้โฟกัสกับเทรนด์ต่างๆ พร้อมกับข้อมูลในรูปแบบ Exclusive กัน และเรื่องราวที่น้องเอิร์ธจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของสถานการณ์หนี้ของประเทศ Emerging Market หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวหรือพม่า ว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆในแง่ของความมั่นคงของประเทศเขานะครับ สวัสดีครับน้องเอิร์ธครับ
สวัสดีครับพี่เสกครับ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับเอิร์ธครับวันนี้อยากจะให้เอิร์ธเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ของวิกฤตหนี้ต่างๆที่เป็นของประเทศเกี่ยวกับพวก Emerging หรือว่าประเทศรอบๆบ้านเราอย่างเงี้ยครับรวมทั้งประเทศในเอเชียอย่างศรีลังกาที่เกิดขึ้นว่าเรื่องราวต่างๆมันเป็นอย่างไรแล้วก็อะไรที่ต้องระวังบ้างครับ
ครับพี่เสกถ้าเกิดพี่เสกไปดูเหมือนกับข่าวที่ผ่านมาครับก็มีข่าวหลากหลายว่าแบบประเทศโน้นประเทศนี้มีการผิดนัดชำระหนี้หรือมีการเบี้ยวหนี้นะครับก็เราอาจจะเริ่มจากในฝั่งของศรีลังกามาก่อนแล้วถัดมาเรื่อยๆอย่างพม่าบ้างอะไรบ้างนะครับก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาการผิดนัดชำระหนี้อย่างของศรีลังกาเองก็ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้ครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ศรีลังกาได้รับเอกราชจากทางฝั่งอังกฤษหรืออย่างเร็วๆนี้ครับพี่เสกเราก็จะเห็นข่าวที่แบบตัวของธนาคารกลางประเทศพม่ามีคำสั่งให้บริษัทพวกเอกชนเนี่ยระงับการจ่ายหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยที่เป็นสกุลเงินในต่างประเทศนะครับตรงนี้ก็แบบอาจจะรักษาตัวของทุนสำรองระหว่างประเทศไว้นะครับส่วนนอกเหนือจากประเทศที่แบบมีสัญญาณหรือว่ามีการผิดนัดชำระหนี้แล้วอะครับพี่เสกเรายังเห็นในหลายๆประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเกิดใหม่หรือว่าที่เราเรียกกันว่าประเทศ อี เอ็ม นะครับที่อาจจะมีรายได้ที่ยังไม่ค่อยสูงมากเริ่มได้ส่งสัญญาณมาแล้วนะว่าอาจจะมีการที่จะผิดนัดชำระหนี้หรือมีความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้อย่างเช่นตัวของประเทศเอลซัลวาดอร์ กานา ตูนิเซีย หรือแม้แต่ปากีสถาน ทางด้านตัว ไอ เอ็ม เอฟ เองก็มองว่าอย่างลาว บังกลาเทศ หรือมาลดีฟ ก็อาจจะลงเอยเหมือนกับประเทศศรีลังกาเช่นกันนะครับพี่เสก ถึงตรงนี้ครับผมก็มองว่ากระแสของการผิดนัดชำระหนี้ในกลุ่มประเทศ อี เอ็ม เนี่ยรอบนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรครับคือถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับช่วงในอดีตหลายปีที่ผ่านมานะครับไปดูดัชนีตัวหนึ่งที่อาจจะบ่งบอกได้ถึงตัวของโอกาสในการผิดนัดชำระหนี้ในประเทศต่างๆได้ดีพอสมควรอย่างเช่นตัวของสเปรดหรือว่าส่วนต่างผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลประเทศนั้นๆหากเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ โดยสเปรดหรือว่าส่วนต่างอัตราผลตอบแทนตรงนี้ยิ่งสูงก็แสดงว่าตัวของนักลงทุนเนี่ยมองหาหรือว่าต้องการผลตอบแทนส่วนเพิ่มเพื่อชดเชยความเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้รับเงินคืนนะครับผมอาจจะพูดให้เห็นภาพนิดนึงนะว่าตอนนี้ตัวของสเปรดหนี้รัฐบาลอย่างศรีลังกาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่เสกซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดเราลงทุนในหนี้ของรัฐบาลศรีลังกาตอนนี้เนี่ยเราอาจจะได้รับผลตอบแทนมากกว่าที่เราเอาไปซื้อตราสารหนี้รัฐบาลประเทศที่แข็งแกร่งเนี่ยปีละกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่ต้องอย่าลืมนะครับพี่เสกตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดตรงนี้มันจะเป็นการที่จะได้ผลตอบแทน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องเชื่อนะว่าศรีลังกาเนี่ยต้องชำระหนี้ให้ได้นะถึงจะได้ผลตอบแทนระดับนี้ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูประเทศอื่นๆบ้างที่เรามองเห็นว่าแบบเอ้ยมีความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้อย่างตัวของเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ให้สเปรดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กาน่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตูนิเซีย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากีสถาน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราไปดูในอดีตครับพี่เสกปกติแล้วเนี่ยสเปรดของกลุ่มประเทศเหล่านี้มักจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีถึงประมาณสัก สิบหก ประเทศที่สเปรดของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยให้ผลตอบแทนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจำนวนประเทศที่สเปรดสูงระดับนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับในช่วงที่เราเกิดระบาดในฝั่งของโควิด สิบเก้า ตัวเลขตรงนี้ก็บ่งชี้นะว่าตอนนี้ณปัจจุบันนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างกังวลกับการผิดนัดชำระหนี้ของกลุ่มประเทศเกิดใหม่นะครับผม
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วพันธบัตรรัฐบาลก็ไม่ใช่ตราสารที่จะปลอดภัยเหมือนตำราที่เราอ่านๆกันมาทุกประเทศนะครับ หลายๆประเทศก็มีความเสี่ยง ก็เหมือนกับโลกใบนี้เนี่ยเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ประเทศต่างๆเนี่ยก็เป็นกิจการ ตอนนี้หลายๆกิจการเนี่ยทำไม่ได้ โควิดเนี่ยทำให้การเดินทางไม่ได้ การส่งออกมีปัญหานะครับ ศรีลังกาซึ่งเป็นประเทศที่มีรูปแบบของเกาะอย่างเงี้ย ก็มีปัญหาในเรื่องของนักท่องเที่ยว แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการส่งออกสินค้าต่างๆอย่างนี้เป็นต้นก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่าครับ อยากให้น้องเอิร์ธอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมครับ
ผมมองว่าสาเหตุจริงๆถ้าเกิดเราไปดูอย่างนอกเหนือจากศรีลังกาเองผมมองว่าตัวของศรีลังกาก็มีสาเหตุเฉพาะของประเทศนั้นๆนะครับที่ทำให้ผิดนัดชำระหนี้แต่ถ้าเกิดเราไปย้อนกลับไปดูอย่างผมก็ไปดูว่าแบบเอ้ยประเทศพม่าเนี่ยมันมีสาเหตุที่มีความใกล้เคียงกับประเทศศรีลังกาไหมหรือกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างที่อาจจะส่งผลให้ความสามารถในการชำระหนี้ของประเทศเหล่านี้เนี่ยมีความอ่อนแอลงผมก็ไปลองไล่ดูผมก็มองว่าจริงๆแล้วอะครับตัวสาเหตุของการผิดนัดชำระหนี้ที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศ อี เอ็ม เนี่ยผมอาจจะแบ่งได้อยู่สักสองประเด็นหลักๆเลยที่ช่วงนี้มีกระแสของการผิดนัดชำระหนี้นะครับผมมองว่ามันเกิดจากสองปัจจัยนะครับหนึ่งก็คือปัจจัยที่เกิดภายในประเทศนั้นๆแล้วก็ปัจจัยที่เกิดจากภายนอกประเทศเดี๋ยวผมอาจจะขอเล่าก่อนนะครับเป็นปัจจัยภายในประเทศนะโดยรวมๆนะว่าแบบช่วงที่ผ่านมา อี เอ็ม มีปัญหาอะไรผมเชื่อว่านะว่าตัวปัจจัยภายในประเทศเนี่ยในกลุ่มประเทศ อี เอ็ม ปกติแล้วเนี่ยผมมองว่าตัวพื้นฐานหรือว่าสถานะทางการเงินมีความอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูในฝั่งของตัววิกฤตการเงินนะครับปี สอง องพันแปด ตัวอัตราดอกเบี้ยโลกเนี่ยของสหรัฐมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้ก็ส่งผลให้ผลตอบแทนในตลาดเงินปรับตัวลดลง ทำให้นักลงทุนทั่วโลกก็พยายามจะมองหาสินทรัพย์ที่จะให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น แต่ก็ยอมที่จะแลกมาด้วยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือหนี้ของประเทศ อี เอ็ม นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับพี่เสก ประเทศที่ยังอาจจะเป็นประเทศเกิดใหม่ประเทศเล็กๆเนี่ยการกู้ยืมด้วยสกุลเงินต่างประเทศอาจจะค่อนข้างมีความนิยมมากกว่าการกู้ยืมภายในประเทศ เพราะอาจจะมีหลายๆสาเหตุก็ไม่ว่าจะเป็นตลาดการเงินที่อาจจะยังพัฒนาไม่ค่อยดีนะครับ หรืออาจจะมีความผันผวนในค่าเงินของประเทศนั้นๆ ทำให้นักลงทุนก็จะมองหาตราสารหนี้รัฐบาลของประเทศ อี เอ็ม ที่ออกด้วยสกุลเงินต่างประเทศแล้วก็ถ้าเกิดไปดูตัวของปัจจัยอื่นๆในช่วงประมาณสัก สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายๆปัจจัยที่ทำให้ตัวพื้นฐานของกลุ่มประเทศ อี เอ็ม เนี่ยอ่อนแอลง ก็ยกตัวอย่างเช่นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างโครงการที่ทำร่วมกับจีนอย่าง Belt Road Initiative หรือแม้แต่พวกนโยบายพวกประชานิยมบางประเทศรวมถึงปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นเฉพาะในบางประเทศเช่นกันนะครับหรือแม้แต่ตัวผลกระทบจากโควิดก็ทำให้พวกรัฐบาลเองจำเป็นจะต้องหาเม็ดเงินกู้ยืมเพิ่มขึ้นเพื่อมาช่วยพยุงเศรษฐกิจภายในประเทศตัวเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดไปดูอย่างหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของประเทศกลุ่ม อี เอ็ม เนี่ยโดยเฉลี่ยมีการปรับขึ้นค่อนข้างมากและระดับปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ซึ่งตรงนี้ก็บ่งชี้ว่าจริงๆแล้วตัวปัญหาหนี้ก่อนที่จะมาถึงระดับนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับพี่เสกส่วนปัจจัยอื่นเนี่ยผมมองว่ายังมีปัจจัยภายนอกเนี่ยที่เป็นทริกเกอร์ทำให้เกิดการเวฟหรือว่ากระแสของการผิดนัดชำระหนี้หนึ่งก็คือที่ผมมองนะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าตัวสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนตรงนี้ก็ทำให้ตัวของพวกต้นทุนการผลิตต่างๆหรือต้นทุนการบริโภคอย่างเช่นพวกอาหารพวกพลังงานเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นครับพี่เสกก็ทำให้ประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานและอาหารอย่างเช่นพวกศรีลังกาเนี่ยต้องใช้เงินมากขึ้นที่จะชำระค่าสินค้าในขณะที่รายได้ของรัฐบาลส่วนมากอย่างเช่นตัวของศรีลังกาเนี่ยจะมาจากต่างประเทศซึ่งรายได้ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่นักก็เลยทำให้หลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศเกิดใหม่มีการขาดดุลทางการค้าอย่างต่อเนื่องซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทุนสำรองที่ปกติแล้วประเทศเกิดใหม่ก็อาจจะมีไม่ได้เยอะเนี่ยก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆนะครับจนอาจจะอยู่ในระดับที่ไม่เพียงพอที่จะจ่ายดอกเบี้ยหรือหนี้ที่จะครบกำหนดนะครับอีกปัจจัยนึงเลยผมมองว่าก็เป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือว่าตัวของที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินนโยบายทางการเงินของอย่างสหรัฐมีความตึงตัวอย่างมากนะครับตรงนี้นักลงทุนอาจจะเข้าใจนะก็คือว่าเขาเองก็อยากจะคุมเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นในประเทศของตัวเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อตลาดหรือว่าเมื่อดอกเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยก็คือตัวของสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเกิดแรงขายแล้วก็เหมือนกับ risk appetite หรือว่าความต้องการที่จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหนี้ในกลุ่มประเทศ อี เอ็ม มีความน่าสนใจน้อยลงเราจะเริ่มเห็นเม็ดเงินที่ไหลออกจากกลุ่มประเทศเล็กๆก่อนโดยถ้าเกิดในช่วงที่เม็ดเงินเนี่ยไหลออกครับพี่เสกก็ทำให้ตัวพวกค่าเงินในประเทศต่างๆอ่อนลงนะ โดยค่าเงินที่อ่อนลงตรงนี้มันก็เหมือนกับไปเพิ่มภาระดอกเบี้ยที่โดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องชำระเป็นเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์ก็จะทำให้เหมือนกับภาระดอกเบี้ยหรือหนี้ที่จะครบกำหนดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับเปรียบเทียบกับรายได้ของบริษัทแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ความเสี่ยงของการผิดนัดชำระหนี้ของประเทศเกิดใหม่ประเทศเล็กๆเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมากไปอีกนะครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยเลยที่ทำให้กลุ่มประเทศเกิดใหม่มีกระแสของการผิดนัดชำระหนี้ครับพี่เสก
แล้วในอนาคตล่ะครับ เรามองแนวโน้มนี้อย่างไรบ้างครับเอิร์ธ
ถ้าเกิดไปดูอนาคตผมมองว่าแนวโน้มตัวของตลาดเกิดใหม่ยังคงถือว่าค่อนข้างยังคงน่ากังวลอยู่เพราะถ้าเกิดพิเศษไปดูครับอย่างตัวของนโยบายการเงินของสหรัฐก็ยังดูที่จะมีนโยบายที่ยังจะใช้นโยบายแบบตึงตัวอยู่ตลอดอย่างน้อยถึงสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็ทางด้านการส่งออกเองผมมองว่าน่าจะยังคงได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ดูแล้วมีความเสี่ยงนะครับที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยดังนั้นเราอาจจะเห็นนะครับว่าการผิดนัดชำระหนี้อาจจะเริ่มจากประเทศเล็กๆที่อาจจะมีสถานะทางการเงินไม่ค่อยแข็งแรงก่อนแต่เราเริ่มนะครับเริ่มเห็นความเสี่ยงแล้วแหละกับตลาดเกิดใหม่ที่เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยเหมือนกันนะครับหากสถานการณ์โลกเองยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับผมพี่เสก
ฟังมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความน่ากังวลอยู่โดยเฉพาะกิจการที่ทำธุรกิจกับบริษัทหรือว่าผู้ค้าที่อยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งหลายๆประเทศเองเนี่ยก็มีการผลิตแล้วก็เป็นแหล่งในการส่งวัตถุดิบหรือส่งออกต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ค้าในการซื้อขายต่างๆ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถชำระได้หรือว่ามีมาตรการที่ประกาศรัฐออกมา แม้ว่าบริษัทที่เราเป็นคู่ค้าด้วยเนี่ยเขาจะมีความแข็งแกร่ง แต่ถ้าสมมติว่ารัฐเขาประกาศออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้บริษัทนั้นมีปัญหาในเรื่องของการชำระหนี้กับเราเช่นเดียวกัน ฟังฟังดูแล้วก็ย้อนมานึกถึงประเทศไทยนะครับน้องเอิร์ธเพราะประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศ emerging market เหมือนกัน แล้วแบบนี้สถานการณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ เราน่ากังวลไหมครับ
ครับสำหรับของประเทศไทยเองหลายท่านก็อาจจะทราบนะว่าตัวของประเทศไทยที่ผ่านมาก็มีการกู้ยืมเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากถ้าเกิดไปดูอย่างตัวหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในขณะเดียวกันทางด้านดุลการค้าของเราก็มีการขาดดุลอย่างต่อเนื่องเนื่องจากการท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นปกตินะครับค่าเงินบาทก็อ่อนลงเปรียบเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์ส่วนทุนสำรองก็มีการปรับตัวลดลงเพราะตัวของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการใช้ทุนสำรองเพื่อพยุงค่าเงินแต่อย่างไรก็ตามครับพี่เสกผมมองว่าตัวปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้สำหรับตลาดตราสารหนี้ของกลุ่มประเทศเกิดใหม่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักต่อผู้ที่ถือตราสารหนี้ไทยสาเหตุหนึ่งนะครับก็เพราะว่าปัญหาหนี้ที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับในกลุ่มประเทศเกิดใหม่ส่วนใหญ่เลยนะครับหรือว่าแทบทั้งหมดเนี่ยเกิดจากหนี้ในสกุลเงินต่างประเทศถ้าเกิดไปดูนะปกติแล้วรัฐบาลประเทศเกิดใหม่เนี่ยเนื่องจากไม่สามารถพิมพ์เงินออกมาได้นะเพื่อชำระหนี้สกุลเงินต่างประเทศมันก็เลยทำให้ประเทศเกิดใหม่มีปัญหาในการชำระหนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วครับพี่เสกหากหนี้รัฐบาลเนี่ยอยู่ในสกุลเงินของตัวเองก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นสกุลเงินของไทยบาททางรัฐบาลไทยก็อาจจะมีช้อยหลายตัวเลือกก็ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์เงินออกมาหรือแม้แต่เลือกที่จะขึ้นภาษีภายในประเทศเพื่อนำเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยมาชำระหนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ได้ซึ่งถ้าเกิดไปดูนะครับตอนนี้ครับประเทศไทยมีหนี้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศน้อยมากๆอาจจะน้อยกว่าประมาณสัก ห้าาถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้รวม ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็เป็นหนี้ที่ในสกุลของไทยบาทนั่นเอง แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นครับพี่เสกในฝั่งของตัวทุนสำรองแม้มีการปรับตัวลดลงบ้าง แต่ถือว่าอยู่ในระดับสูงอยู่ครับหากเปรียบเทียบกับหนี้สกุลเงินต่างประเทศที่เราจะต้องจ่าย ดังนั้นนะโดยสรุปผมมองว่าตัวของความเสี่ยงตลาดตราสารหนี้ไทยตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะอยู่ค่อนข้างในระดับที่จำกัดอาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสของการผิดนัดชำระหนี้ตามๆประเทศ อี เอ็ม อื่นๆนะครับอย่างที่เป็นข่าวครับพี่เสก
ฟังแบบนี้ก็สบายใจขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับน้องเอิร์ธโดยเฉพาะประเทศไทยเองซึ่งเราได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีเงินทุนสำรองของประเทศเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งหนี้ของเราเนี่ยเป็นหนี้ในสกุลเงินบาทซะส่วนใหญ่นะครับหนี้สกุลต่างประเทศเนี่ยมีน้อยเมื่อเทียบกันในยุคสมัยก่อนก่อนที่จะเกิดวิกฤตในบ้านเราเมื่อสักประมาณยี่สิบปีที่แล้วอย่างนี้เป็นต้นซึ่งครั้งนั้นก็เป็นบทเรียนให้กับกิจการแล้วก็ธุรกิจต่างๆเมื่อดอกเบี้ยในบ้านเรามีการปรับลดลงเข้ามาอยู่ในระดับสมดุลในการเปรียบเทียบค่าเงินไม่ได้ถูกผูกไว้เหมือนสมัยก่อนกลไกต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ระบบการเงินหรือว่าการก่อหนี้ของบ้านเราของธุรกิจต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่องในรอยซึ่งอันนี้ผมมองว่าก็เป็นข้อดีนะครับแล้วก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันด้วย และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของหนี้ในประเทศกลุ่ม Emerging ประเทศเกิดใหม่ต่างๆก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆธุรกิจนะครับหากธุรกิจของท่านมีการเกี่ยวเนื่องกับบริษัทหรือว่าคู่ค้าที่อยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้ก็จะได้พิจารณาแล้วก็ระแวดระวังเรื่องของการชำระหนี้เรื่องของการจ่ายหนี้ค่าสินค้าต่างๆนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามเราสองคนได้ในรายการ Fininsight ทุกเช้าวันจันทร์ที่สองและสี่ของเดือนครับผ่านช่องทางหลักก็คือ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของ Bangkok Bank SME ค้นหาคำว่า Bangkok Bank SME ใน Channel ของเราก็จะมีทั้งความรู้และสาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนหรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างวันนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังฟังกันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องเอิร์ธขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ